มีวัตถุอะไรบ้างก็คือ อันนี้เป็น ใบกะเพรานะครับ เอายอดด้วยนะครับ แล้วก็มีใบมะกรูดนะครับ แล้วก็มีตะไคร้นะครับ อ่า แล้วก็มี ขิงนะครับ อ่า แล้วก็จะมี ขมิ้นนะครับ ขมิ้นสดนะครับ อ่า แล้วก็จะมีหัวหอมแดงนะครับ อ่า แล้วก็มี อ่า ประมาณใบแล้วก็ใบมะกรูดนะครับ นี่ครับ เราเอาน้ำเนี่ย เอาน้ำใส่ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปทำการ อบตัวโดยใช้ใส่กระทะไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะครับ สมุนไพรพวกนี้มันจะทำให้ เลือดลมเราดีขึ้น แล้วก็ขับเหงื่อเราออก แล้วก็ทำให้ร่างกายเราสดชื่นนะครับ หากคนสนใจดูช่วยกดแชร์กดไลค์คลิปหน้าเรามีต่อนะครับ อันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการ ไปตั้ง แล้วเดี๋ยวเราจะบอกขั้นต่อไปครับ ว่าเราจะทำไงกับการลดน้ำหนัก ก็มาตั้งนะครับตั้งกดไฟฟ้านะฮะ
ใน รายละเอียด นะครับ
แล้วก็มาตั้งตรงนี้นะครับ
สิบเอ็ดครับ
อ่า ปึ๊บ
ได้ทำ
ให้มันตรงนะครับ
ภัย
เราก็โต๊ะที่เจาะรูเนี่ยวางอย่างนี้ครับ
เขียนสัญญาที่ไหนนะครับที่บ้านนะครับหรือที่ห้างอะไรต่างก็ต้องเขียนระบุไว้นั่นเอง
นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาฝา ฝาใส่ปิดนะครับ นี่ครับ
ครับแต่
เราก็จะเอาฝาพอปิดนะครับ
ต่อไป
อ่า ปิดนี้นะครับ อ่า
หน้าที่ของผู้รับประกันภัยยังไม่หมดนะฮะยังมีต่อ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะเสียบปลั๊ก อ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอา
จ่ายเงินนะครับหรือใช้เงินประกันชีวิตให้นะครับตามที่ระบุกันไว้ในสัญญานะครับอันนี้ก็อย่างที่สามก็เงินไถ่ถอนอะไร
เอา อยู่ตรงไหนนี่ครับนี่นี่ข้างหลัง อ่า เขาเรียกว่าตัวกระโจมนะครับ
อย่างที่สี่ก็
เราก็จะเอากระโจมมาแฝนนี่ครับกระโจมแฝน
เงินกรมธรรม์อะไรต่างๆนะครับอันนี้อธิบายไปแล้วนะครับ
เอาถือหน่อย ถือดูแค่ที่มือไม่ต้องมาที่นี่
ครับ
ทำการแฝนนี่ครับ
เรามาดูข้อยกเว้น
นะครับ
ความรับผิดชอบของผู้
ผูกอย่างนี้ครับให้มันให้
โอ้กระโจมสร้างเองได้ด้วยเนาะ
ว่ามีอะไรบ้าง
ให้ให้นะ ให้นั่งอยู่ประมาณนี้เพราะว่าเราจะได้
นะฮะ ไปแล้ว ก็คืออย่างแรกครับ
เนี่ยให้คว่ำอย่างนี้นะครับนี่เนี่ย
ผู้ประกันภัยทำอัตวินิบาตกรรมโดยเจตนาภายใน
ปิดอย่างนี้เลย แล้วให้อยู่ประมาณความสูงประมาณขนาดนี้
อัตวินิบาตกรรมคือการฆ่าตัวตาย
นะฮะ ถ้าสูงเกินไปไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไอ
ภายในหนึ่ง บางคนบอกเอ้ย
ไอมันไม่
ฆ่าตายในปีที่สองก็ได้สินะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับข้อยกเว้นเขาฆ่าแค่หนึ่งปี
ไอมันไม่ไม่ถูกตัวครับ ให้สูงประมาณขนาดนี้นั่งประมาณนี้ฮะเพื่อไอจะได้พอดี
นะแต่ว่าไม่ควรทำไม่ควรทำนะฮะอย่างที่สองครับ
นี่ฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ
ถูกผู้รับผลประโยชน์ฆ่าตายโดยเจตนาบริษัททำการคืนเงินไถ่
อ่า ประมาณนี้ อ่า ก็จะได้กระโจม ได้กระโจมประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะให้คนเข้ามานั่งอย่างนี้ฮะ เนี่ย แล้วเดี๋ยวก็เปิดฝาปิดไฟเสียบปลั๊ก ก็จะนั่งแบบนี้ฮะ อ่า แล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดเพื่ออบ แต่เราต้องไปทำการนวดก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ พอนวดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเข้ามาอบอย่างนี้ฮะ อ่า โอเคนะฮะ เพื่อจะได้สละอาความร้อนเนี่ยจะได้ให้ไขมันมันขยายตัว แล้วให้มันออกมากับเหงื่อนะฮะ นี่คือขั้นตอนการ เข้าไปอบตัวนะครับ เหงื่อเริ่มออกยัง